สวัสดีครับวันนี้ร้านจุ๊บอินเตอร์เรามารีวิวอีกหนึ่งชุดนะชุดนี้ฟังบ้านอีกแล้วนะครับผมแต่ว่าจัดเต็มอุปกรณ์ครบเลยนะครับตรงนี้ก็เป็นแยก3ทางนะครับเป็นเบสนะชุดนี้เราเคยจัดไปแล้วนะเราเพิ่งรีวิวไปเมื่อประมาณกลางๆเดือนที่แล้วนะครับผมก็เป็นเบส21นั่นเองนะครับแต่ชุดนี้ลูกค้าเพิ่มเติมเพิ่ม mix เพิ่ม ปลั๊กไฟนะครับแล้วก็เปลี่ยนจาก pre cross เป็น cross นะชุดนั้นเบส21ผมจัดให้ลูกค้าไปในงบ 58,000 บาทแต่ชุดนี้ลูกค้าบอกที่ผมบอกว่าถ้าจะเอาเบส18จะลดเหลือ 52,000นะครับแต่ชุดนี้ไม่ได้จบ 52,000เพราะลูกค้าเพิ่มเป็น mix นะครับผม แล้วก็เพิ่มเป็นปลั๊กไฟขึ้นมานะครับชุดนี้ก็จบ 55,000 บาทนะครับ 55,000 บาทได้งานสวยๆแบบนี้นะครับก็แรงๆเลยนะครับผมแล้วก็ power เนี่ยเผื่ออนาคตได้เลยนะครับ power base นะครับสามารถเพิ่มตู้เบสได้อีกนะครับแต่กลางแหลมก็มันใช้แค่ตัวเดียวนะครับผมมาอธิบายรายละเอียดนะครับ 55,000 ได้อะไรกันบ้างนะครับผมก็เอามาที่ตู้ก่อนเลยตู้จะเป็นตู้ตัวเต็มทั้งหมดนะครับตั้งแต่กล่องแหลมกล่องกลางนะครับกล่องเบสนะครับเป็นโฟเมก้านะครับ ไม้อัดแท้ขอบเหล็กนะครับสีระเบิดนะครับตะแกรงปั๊มสำหรับตู้เบสนะครับเป็นตู้ STOM ดอก STOM 1,200 วัตต์โครงหล่อนะครับหูยกเหล็กนะครับผมโฟเมก้าสีน้ำเงินสวยๆโฟเมก้านี่เลือกสีได้นะครับถ้าสั่งเป็นชุดนะครับสีเขียวสีเหลืองสีส้มนะครับอยากได้สีอะไรผมจัดให้ได้นะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับตู้เบสตัวเต็มของเรานะครับ ตู้กลางนะครับเป็น12นิ้วนะครับ ในงบนี้ผมให้เลือกได้นะครับว่าลูกค้าอยากได้12หรือ15เพราะว่า ราคาโครงหล่อมันจะใกล้ๆเคียงกันนะครับโครงปั๊มก็เหมือนกันนะครับ15กับ12จะต่างกันแค่นิดเดียวนะครับผมให้เลือกได้แต่ลูกค้าบอกว่าเอา12นิ้วพอเพราะว่าไม่อยากได้ใหญ่นะครับก็ประมาณนี้นะครับตู้กลางเป็น12นิ้วนะครับโฟเมก้าหูยกเหล็กนะครับตะแกรงนะครับโครงหล่อนะครับตู้กลาง12นิ้วโครงหล่อมาดูตู้แหลมตู้แหลม2ดอกนะครับหูยกเหล็กเพิ่มเติมนะครับใส่แหลม STOM ไป500วัตต์ดอกกลางเป็น600วัตต์นะครับเป็นโครงหล่อ600วัตต์นะครับชุดตู้ก็จะประมาณนี้นะครับ เบส2นะครับ18 2ใบกลางนะครับ12โครงหล่อ2ใบส่วนแหลมไป4เลยนะครับ4ดอกเลยนะครับชุดนี้ในงบ 55,000 บาทนะลูกค้าบอกว่าขอเป็น mix ได้ไหมอยากเล่นระบบ mix ผมก็จัด mix เพิ่มเติมไปให้นะครับเป็น STOM Pro 7นะครับ5ช่องไมค์1ช่องเปิดเพลงนะครับ USB Effect แท้นะครับแต่ตอนนี้ลูกค้ายังไม่เอาใหม่นะครับลูกค้าบอกว่าไปเน้นเปิดใช้งานเฉยปลั๊กไฟ ใส่ ST8 ไป1ตัวนะครับ Cross 3ทางนะครับ STOM นะครับ cross 3ทาง STOM ตัวโมครับมี boost นะครับความแรงนะครับแยกปรับความถี่อิสระนะครับ low นะครับคือเบสนะครับ mid คือ horn หรือกลางนะครับ high คือแหลมนะครับผมแล้วก็ power นะครับ1,200 วัตต์นะครับข้างหนึ่งนะครับขับกลางข้างหนึ่งขับแหลมนะครับเพราะว่าลูกค้าใช้ power 2 ตัวนะแต่ถ้าใครมีงบเติมขึ้นไปอีกสักนิดหนึ่งนะครับใช้ power 3 ตัวก็จะดีมากเลยก็จะเป็นระบบซ้ายขวาทั้งหมดแต่ตอนนี้ เสียงกลางแหลมจะเป็น mono นะครับกลางข้างหนึ่งแหลมข้างหนึ่งแต่เบสนะครับใช้ 2,000 วัตต์นะครับขับเบสข้างละใบนะครับ 2,000 วัตต์ตัวนี้สามารถลากได้ข้างละ2นะครับ ลูกค้าก็ใส่ตัวนี้ไปเลยอนาคตเพิ่มแต่ตู้เบสอย่างเดียวนะครับผมก็จบ 55,000 บาทสำหรับชุดบ้านนะครับอันนี้แต่เสียงไม่บ้านนะครับตึบตึบตึบแน่นอนนะครับลูกค้าบางท่านบอกว่าไปจบที่อื่นมานะครับ 5-6 หมื่นนะครับแต่ทำไมมันยังไม่ดังเท่านะครับผมเพราะผมใช้ของกลางแจ้งจัดให้ลูกค้า power ผมก็วัตต์เต็มนะครับแจ้งให้ลูกค้าฟังแบบเต็มๆนะ 1,200 วัตต์ก็ 12 คู่นะครับ 2,000 วัตต์ก็ 20 คู่นะครับสำหรับไบโพล่าหม้อแปลงลูกใหญ่ๆนะครับเราขายเราไม่มีหมกเม็ดนะครับผมแล้วงานตู้เราก็สวยๆแบบนี้ตากแดดตากฝนไปเลยนะครับไม่ต้องเอาผ้าคลุมนะครับบางร้านนะครับไม่เอาผ้าคลุมพองหมดเลยนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสายต่อด้านหลังลูกค้าบอกเอาเป็น Speakon แต่บางท่านบอกเอาแบบกดได้ไหมก็ได้เพราะว่าบางท่านไม่ถนัด Speakon ก็ ใช้ได้นะผมก็ทำให้3สีเลยเหลืองนะครับเป็นแหลมนะครับ แดงนะครับเป็นกลางนะครับผมแล้วก็ น้ำเงินนะครับเป็นเบสนะเราให้ไปชุดบ้านเราก็จะให้ไป10 เมตรนะครับ10 เมตรก็เหลือแล้วนะครับบางท่านบอก10 เมตรยังเยอะไปนะครับสำหรับบ้านนะครับแต่ถ้าใครเอาไปเล่นกลางแจ้งผมจะให้20 เมตรนะครับเพราะว่ามันจะได้ไม่เกะกะนะครับผมอย่างเนี้ยสีเหลืองผมเอาเป็น Channel B นะครับเราก็ต่อไปหาแหลมนะครับเราทำเป็นแหลมมันจะย้อนแดดนิดนึงนะครับ เราก็จะมาเข้าแหลมตัวแรกนะครับแล้วก็พ่วงไปหาแหลมตัวที่2นะครับส่วน Channel A นะครับเราให้เป็นกลางนะครับเราก็ต่อจากตู้กลางตัวแรกแล้วเราก็พ่วงหาตู้กลางที่2นี่จะเป็นระบบ mono นะแต่ถ้าเป็นระบบสเตอร์จะเป็นแบบตัว 2,000 วัตต์เนี่ยครับ เบส1เบส2เลยมันจะแยกซ้ายขวาเลยถ้า power 3ตัวนะครับอันนี้ต้องแล้วแต่ลูกค้านะครับลูกค้าจัดแบบนี้เราก็จัดให้ได้แบบนี้นะในงบ 55,000 บาทนะครับจบสวยเลยนะครับ จากที่จบชุด21ไปแล้วนะครับฟังบ้านนะครับตัวนี้มาเป็นชุด18 นิ้วนะผมก็ขอบคุณลูกค้าด้วยลูกค้าก็ดูจากชุดนั้นมาแหละ21แต่ลูกค้าบอกว่า21มันใหญ่ไปไม่มีที่ไว้นะเอา18ก็พอนะครับเราก็จัดให้ก็เหลือ 52,000แต่ลูกค้ามาเพิ่มเติมนะครับ เพิ่ม mix เพิ่มปลั๊กไฟนะ rack ด้วยนะครับผมก็จบ 55,000 บาทสำหรับชุดนี้ก็ไม่มีอะไรมากเลยสวยๆนะครับฟังบ้านนุ่มๆนะครับหรือใครบอกว่า ถ้าชุดนี้เพิ่มเบสเป็น4ใบล่ะนะครับเพิ่มเบสนะครับผมก็แจ้งเลยเพิ่มอีก 15,000นะครับก็จบ 70,000 บาทจะได้เบส4แต่กลางแหลมยังเท่าเดิมนะครับผมใครจะเพิ่มกลางแหลมตอนนี้ต้องเพิ่ม power ด้วยนะครับเพราะมันไม่พออ่ะเดี๋ยวเรามาอธิบายรายละเอียดคร่าวๆนะตู้เบสของเรานะครับโฟเมก้าตัวท็อปนะครับใครมีดอกอยู่แล้วเราขายใบละ 4,500 เท่านั้นนะครับไม่รวมส่งนะครับจัดโปรอยู่นะครับปกติใบละ 5,000 นะครับงานตัวเต็มแบบนี้นะครับตอนนี้จัดไป 4,500 เท่านั้นนะครับพร้อมดอกใบละ 7,500 นะครับผมตู้เสียงกลางใบละ 2,500 นะครับตู้เปล่านะครับ ใบละ 2,500 ส่วนดอกโครงหล่อก็ 2,000 นะครับผม เนี่ยตู้กลางใบละ 2,500 เท่านั้นนะครับสวยงามนะครับ หรือใครจะเอาตู้กลาง เป็น2ดอกก็ 3,500 นะครับสมมุติว่ามีตู้เดียวแต่เป็นกลาง2ดอกนะครับผมตู้แหลมนะเริ่มที่ 1,500 นะครับผมเนี่ยครับ2ดอก3ดอก4ดอกนะครับกล่องละ 1,500 นะครับตู้เปล่านะครับเนี่ย3ดอกก็มีนะครับ ตู้เปล่าอยู่กล่องละ 1,500 นะครับผมขอบเหล็กผู้ยกเหล็กให้พร้อมนะครับส่วนดอกก็ใส่เพิ่มดอกไปอีกดอกละ500ก็ลองคำนวณกันนะครับทุกชิ้นที่เห็นแบบนี้นะครับสามารถสั่งแยกได้นะครับลูกค้าสามารถโทรมาถามหรือว่า Facebook มาถามได้นะครับว่า mix เท่าไหร่ปลั๊กเท่าไหร่ pre cross เท่าไหร่นะครับ power เท่าไหร่นะครับผมขายแยกทุกอย่างนะครับผมอ่ะ เดี๋ยวมาฟังเพลงลูกทุ่งสบายๆกันบ้างแล้วกันนะครับผมสายต่อเราพ่วงให้ครบชุดนะครับสายต่อโทรศัพท์นะครับสายต่อคอมนะครับ
บ้านเฮาละมีโรงสีเดียวเด้อบ้านเฮาละมีโรงสีเดียวตั้งสีข้าวเหนียวแล้วตั้งสีข้าวเจ้าสีขาวละเพิ่นกาวฟ้าวฟ้าวเด้อสีขาวละเพิ่นกาวฟ้าวฟ้าวยันคิวมันยาวเพิ่นเลยฟ้าวสี สีขาวละตะหำข้าวนำเด้อสีขาวละตะหำมานำยังประจิตกันแล้วละเพิ่นว่าได้สีฟรีบางทละเพิ่นก็สีดีดีเด้อบางทละเพิ่นก็สีบ่ดีเจ้าของโรงสีเพิ่นขี้คานสี สีขาวละสีขาวสีขาวเด้อสีขาวละสีขาวสีขาว สีขาวเด้อพี่น้องเด้อ
เนี่ยเราก็จะปรับแยกเลยนะครับอันนี้คุมแหลมก็แหลมนะครับมันจะไม่ยุ่งกับกลางไม่ยุ่งกับเบสนะครับ เราปรับเล็กปรับนุ่มได้นะครับนี่แหลมเล็กก็ฝั่งนี้นะอันนี้สามารถมีบูทนะครับ เพิ่มความแรงนะครับ นี่กลางครับ
สีเด้ออยากเป็นเจ้าของร้องสีเพิ่นเอาเข้ามาสีแล้วก็สิตั้งใจสีสีขาวแล้วค่อยสิสีดีดีเด้อสีขาวแล้วค่อยสิตั้งใจสี เศรษฐี
เราสามารถปรับได้อิสระเลยนะครับอันนี้เบสครับ นุ่มแข็งได้ เห็นดอกขยับไหมครับ
ว่าเพื่อนน้องสาวอย่าทำเป็นบาซีพี่บอกว่าสีขาวสีน้องฟรีสีห้อยสร้อยแฮมสีแฮมแซ่บดีน้องมากับพี่พี่สีทั้งวันสีเช้าสีเย็นสีกันไม่เคยพลาดสีแล้วสีลาวสีเลยไม่เคยพลาดสีเอาทานี้สีเอาทาในสีผือก็ได้เพราะพี่สาวหน้าตา ใจเอาแก้มแดงๆยกมาให้แค่แกให้พอไปแล้วเราให้แม่ไปก็แน่
ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเบส18 นิ้วตัวเต็มมาตู้ตัวนี้จะเป็นงานกลางแจ้งทั้งหมดนะครับแต่เอามาฟังบ้านนะหรือใครอยากจะได้กลางแจ้งเพิ่มตู้เพิ่มอะไรนะครับจะใช้กี่เบสกี่ดอกกี่ใบนะครับก็แจ้งเราได้นะครับเราก็จะได้จัดให้ตามงบตามประมาณของลูกค้าเลยอย่างชุดนี้ 55,000 เดี๋ยวรอลูกค้ามารับหน้าร้านนะครับผมหรือใครบอกว่าฟังในบ้านเบส15 พอนะครับงบ 20,000 กว่าบาทไม่เกิน 30,000 มีไหมนะครับเรามีนะครับนี่ครับครบชุดแบบนี้นะครับ mix นะครับปลั๊กไฟนะครับไมค์ลอย cross นะครับ power 2 ตัวนะครับผมเป็นกลางแหลมนะเป็นคาราโอเกะในบ้านนอกบ้านข้างบ้านไม้อัดแท้นะครับชุดนี้จัดจบอยู่ 26,000 เองนะครับเริ่มต้นอยู่ 26,000 ครบชุดแบบนี้นะครับแต่ลูกค้าบอกว่าอยากได้คาราโอเกะ ให้ถูกกว่านี้มันก็ต้องลดของไปอันนี้ผมตั้งไว้ก่อนเลย 26,000 จะเพิ่มจะเติมจะลดก็ว่ากันไปไม่เอาปลั๊กไฟไม่เอาไมค์ลอยนะครับมันก็จะลดลงไปนะครับผมแต่สำหรับชุดมาตรฐาน 26,000 แบบนี้นะครับจะได้เบส15 นิ้วคู่หนึ่งกลางแหลม 12 นิ้วคู่หนึ่งนะครับผมแล้วก็ power เนี่ยตามนี้เลย mix cross ปลั๊กไฟไมค์ลอย 26,000 ตัวนี้ขายดีมากนะครับสำหรับชุดนี้นะครับแต่ลูกค้าที่มีงบและต้องการแบบบึ้มบึ้มเหมือนเครื่องไฟเหมือนหนังเปิดนะครับชอบนอนฟังอยู่บ้านข้างบ้านนะครับผมหรือจะไปออกงานเล็กๆนะครับก็ต้องเป็นจดชุดพวกนี้นะครับ 50,000 กว่าบาทแบบนี้ก็จะจบนะเบสลอยๆเปิดเพลง sound แน่นๆหนึบๆนะครับผมก็ประมาณนี้เดี๋ยวฟังเพลง sound แล้วก่อนจะลากันไปเท่านี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตาม channel เพจร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมด้วยนี่ดูฮอนนะครับของเรานะครับเต็มร้านนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับมีบริการทั้งกลางแจ้งในบ้านนอกบ้านนะครับสต็อกแน่นๆให้ลูกค้านะครับผม เดี๋ยวฟังเพลง sound ก็ประมาณนี้เลยนะครับติดต่อตามเบอร์โทรร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐม082นะครับ5406540นะครับสามารถโทรเบอร์นี้แล้วก็สามารถ add ไลน์มาคุยกันได้นะครับหรือจะติดต่อทางเพจ Facebook ก็พิมพ์ร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมได้เลยนะวันนี้ก็ลาเพียงเท่านี้กับชุดนี้นะครับ 55,000 บาทอยากต่อเติมอยากลดอยากอะไรนะครับโทรเข้ามาคุยกันนะครับผมก็จะจัดให้ตามงบประมาณที่ลูกค้ามีนะลูกค้านี่ก็คุยง่ายนะครับคุยแป๊บเดียวจบเลยนะครับมัดจำ 2,000 บาทแล้วก็เดี๋ยวลูกค้ามารับหน้าร้านนะครับโอนตังมาแล้วนะครับนี่แจ้งเลยนะครับถ้าลูกค้าดูอยู่นะโอนตังมาให้ผมตั้งแต่เช้าแล้วครับแต่ยังไม่มาเอานะครับผมโอนให้มาให้เรียบร้อยหมดแล้ว 55,000นะครับผมวันนี้ก็ขอบพระคุณครับ